ร้องใิสนามหมายเลขสี่ผมขอฟังเสียงขุดต้องเปิดแอร์กี่องศาถึงจะเย็นชาทั้งหัวใจพี่ล่ะครับิ่นขอตัดสินที่ตัวโน้ตตัวสูงแล้วพอร้องออกมาปั๊บเนี่ยเขาอยู่ในร่องเสียงอันนั้นเพราะค่ะเบอร์สี่เหรอเพราะก็ได้ถ้าเขาเสียงเพราะเขาได้เลยนะ

สวัสดีครับชื่อนายรลช้ชตะอัมพานนท์นะครับก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระนะครับแล้วก็เป็นอดีตโคดนตรตีครับ เป็นครูสอนดนตรีสอนกีตาร์ครับอ๋อสอนกีตาร์ไม่ได้สอนร้องเพลงครเขาไม่เพี้ยนอย่าร้องนะคันเขาไม่จริงๆจริงพูดเขาเพาะแล้วทำไมคุณไม่ไม่ร้องให้มันได้เวลาเป็นครูครับมันก็จะมีจังหวะในการพูดเราต้องพูดให้เด็กเขาเขาศรัทธาในในตัวเราไงครับมันก็ต้องพูดให้มันดูดีไว้ก่อนเชื่อมาใช่ครับแต่จะบอกเด็กไว้ว่าอย่าให้ครูลองเพลงเดี๋ยวเรียกเสียบศรัทธาไอ้คนเล่นกีตาร์นี่มันไม่ต้องร้องเพลงหรออ๋อผมผมไม่ได้รับหน้าที่สอนไว้ครับผมสอนแค่กีตาร์กับเปียโนแค่นั้นเอง นักรอ้องปริศนาหมายเลขสี่เป็นนักร้องเสียงเทียบ